สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดู ปี๊บร้าน Ad Shop นะครับ ตัวนี้จะเป็นปี๊บไซส์ 45 ลิตรนะครับ งานก็จะมีตั้งแต่ 45 ลิตร 55 ลิตร 65 ลิตรนะครับ จะมีสีดำแล้วก็สีเงินนะครับ จะมาพร้อมตัวฐานปลดเร็วนะครับ ใบที่รีวิวนี้จะเป็นขนาด 45 ลิตรนะครับ สามารถใส่ หมวกกันน็อกได้ 1 ใบนะครับ แล้วก็สัมภาระได้นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ ขนาด 55 ลิตร ก็หมวกกันน็อกได้ 1 ใบเหมือนกัน แต่ว่าสัมภาระได้ เยอะขึ้นนะครับ 65 ลิตรนี่จะได้หมวกกันน็อก 2 ใบนะครับ ลองมาดูงานใกล้ๆกันนะครับว่าจะเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ นี่ครับก็จะมีตัวสายรัดนะครับ อุปกรณ์เสริมในการใช้งานนะครับ เวลาใส่สัมภาระเยอะๆนะครับ เป็นสายรัดเสริมนะครับ สามารถปลดได้นี่ครับ ก็จะมีกุญแจนะครับ กุญแจมีมาให้ 2 ดอกนะครับ นะ จะมีอุปกรณ์เสริมในการติดตั้งนะครับ จะเป็นชุด ยึด ฐานปลดเร็วกับตัวแหลกนะครับ อันนี้จะเป็นจุดตัวที่ ปลดตัวปี๊บนะครับ เป็นตัวปลดเร็วออกจากตัวฐานปลดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวล็อกปี๊บนะครับ อันนี้จะเป็นตัว ฐานปลดเร็วนะครับ ยึดติด ไว้กับตัวแหลกได้เลยนะครับ เวลาปลดเฉพาะปี๊บออกมานะครับ นี่มาดูสีเงินกันบ้างนะครับ จะเป็นวัสดุอลูมิเนียมอลลอยนะครับทำสี ดำ ออกด้านๆแล้วก็สีเงินออกบอลๆนะครับ หรือสีบอลเงินนะครับ จะมีซับด้านในนะครับ เป็นซับกันกระแทกนะครับ นุ่มๆเลยครับ แล้วก็จะมีตัว ซับฝาด้านบนนะครับ สนใจสอบถามเข้ามาได้เลยครับ ราคาไม่แพงนะครับ สามารถติดกับมอเตอร์ไซค์ได้ทุกรุ่นเลยนะครับ ตั้งแต่รุ่นเล็กจนถึงรุ่นใหญ่นะครับ ปี๊บขนาด 45 ลิตรร้าน Ad Shop นะครับ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ